แม่ดูนี่สิ หนูระบายสีสวยไหม
ว้าว สวยมากเลยลูก เอากอไก่ล้านตัวไปเลย สุดยอดมากเลย ทำไมหนูถึงเก่งแบบนี้อ่ะลูก สมกับเป็นลูกแม่ที่สุดเลย ไม่มีใครเก่งเท่าหนูแล้วนะ รู้ไหมโอ้โห อันเนี้ยคนไม่มีพรสวรรค์ทำไม่ได้แบบนี้นะลูก ดูสิระบายสีไม่ออกจากเส้นเลย เยี่ยมมากเลยลูก เก่งที่สุดเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่ให้รางวัล เดี๋ยวพาไปซื้อของเล่นดีไหมคะ ใครยังชมลูกแบบนี้บ้างคะ แบบนี้มันดูอวยลูกเกินไปนะคะ อาจทำให้ลูกเหลิงได้ เราควรชื่นชมที่พฤติกรรมความพยายามของเขามากกว่าผลลัพธ์นะคะ ไปดูคำพูดที่คนพูดกันค่ะ ว้าว รูปที่หนูระบายเนี่ยมันสวยมากเลยนะลูก เมื่อกี้อะตอนที่หนูระบายสีอะแม่เห็นหนูตั้งใจระบายมากๆเลยนะ หนูค่อยๆไล่สีจากสีอ่อนไปสีเข้มแบบเนี้ยดีมากเลย แสดงว่าหนูเป็นคนที่ใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะเนี่ย แม่เชื่อว่าถ้าหนูตั้งใจทำอะไรนะทำแบบเนี้ยต่อไปเรื่อยๆ จะดีมากๆเลย แม่ภูมิใจมากๆเลยนะ ที่หนูมีความพยายามแล้วก็ตั้งใจ